ปลากุเลาตากใบเป็นของฝากที่มีชื่ออย่างมากในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส จนได้รับขนานนามว่าคนซื้อไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ซื้อ เนื่องจากราคาที่สูงมาก จนทำให้ไม่อาจซื้อกินได้ ปลากุเลาเป็นปลาที่มีเนื้อเยอะ เนื้อหวาน มัน อร่อย มีก้างตรงกลางอย่างเดียว สามารถกินได้ตลอดทั้งตัว แม้จนกระทั่งหัวก็สามารถกินได้ ปลากุเลาพบมากทางทะเลภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จังหวัดสงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ซึ่งที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่มีปลากุเลาชุกชุม อีกทั้งเนื้อปลายังมีรสชาติอร่อยเป็นเอกลักษณ์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าเบนราชาปลากุเลา เป็นกลุ่มวิสาหกิจอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รวมตัวกันของคนในชุมชนที่ทำอาชีพประมง โดยการนำปลากุเลามาตากแห้งเป็นปลากุเลาเค็ม โดยประธานกลุ่มคือนางสาวพิชยาเพชรแก้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อพิชยาเพชรแก้วนะคะ เป็นประธานกลุ่มป้าเบลราชาปากุเลาเดิมตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะคะผลิตมาประมาณ 30 35 ปีอะค่ะ แต่ว่าจากการผลิตแรก ๆ ก็จะเป็นจากฝีมือคุณแม่ ซึ่งทำมาระยะประมาณ 30 กว่าปี แล้วเพิ่งจะได้เริ่มมีความคิดที่เริ่มมาก่อตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ โดย นำญาติอยู่ในเครือญาติก่อนนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อว่าต่อยอดของผลิตภัณฑ์ไม่อยากให้ผลิตภัณฑ์ของป้าเบนเนี้ยสูญหายไป ก็นำญาติค่ะมาจดเป็นวิสาหกิจชุมชนมารวมกลุ่มกัน เพื่อจะให้ผลิตภัณฑ์เราอยู่แบบยั่งยืน แล้วก็วันข้างหน้าการผลิตอย่างเงี้ยค่ะมีการต่อยอดโดยการที่ออมนำผลิตภัณฑ์ของปลากุเลาเนี้ยไปแปรรูป
เนื่องด้วยปลากุเลาถือว่าเป็นปลาที่สามารถนำทุกส่วนมารับประทานได้ทั้งตัว วิสาหกิจชุมชนผ้าเบนราชาปลากุเลา จึงได้คิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่นอกจากนำมาเป็นปลากุเลาเค็มแล้ว โดยได้ขอความร่วมมือกับวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสในการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จากการนำส่วนต่างๆของปลากุเลา
ค่ะในส่วนของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะก็จะมีภารกิจในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ ก็ มีกลุ่มนะคะวิสาหกิจชุมชนป้าเบนราชาปากุเลาตากใบนะคะได้เข้ามาขอคำปรึกษาซึ่งทางวิทยาลัยชุมชนเนี่ยก็ได้ทำการ คิดค้นนะคะจากวัตถุดิบนะคะคือปรึกษาว่าวัตถุดิบเหลือใช้นะคะจากปลากุเลาเค็มเนี่ยนะคะมีอยู่2ส่วนที่ผู้ประกอบการอยากจะให้พัฒนาและสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะก็คือหัวปลากุเลาเค็มและเกล็ดปลากุเลาเค็มนะคะเนื่องจากว่าปลากุเลาเนี่ยในการหั่น จำหน่ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเนี่ยมักจะชอบซื้อในส่วนของท่อนกลางหรือว่าท่อนลำตัวนะคะซึ่งส่วนหัวเนี่ยก็จะเสียประโยชน์ไปนะคะจึงเป็นที่มาของที่จะทำอย่างไรให้หัวปลานี้นะคะสามารถที่จะขายได้จำหน่ายได้เพราะว่าปลากุเลาเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงและต้นทุนในการผลิตก็ค่อนข้างสูงนะคะจะทำยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะในส่วนของหัวปลากุเลาเนี่ยเราพัฒนาสูตรออกมาเป็นน้ำพริกหัวปลากุเลานะคะ2สูตรด้วยกันนะคะก็คือสูตรดั้งเดิมและสูตรต้มยำนะคะและในส่วนที่2นะคะ วัตถุดิบเหลือใช้จากปลากุเลาก็คือเกล็ดปลานั่นเองนะคะเกล็ดปลากุเลานะคะจริงๆในส่วนของเกล็ดปลาเนี่ยนะคะเมื่อทำการศึกษาค้นคว้าแล้วพบว่าโครงสร้างของเกล็ดปลามันจะมีใน ส่วนของ คอลลาเจนนะคะคอลลาเจนที่เป็นตัวโครงสร้างที่ทำให้เกล็ดปลาเนี่ยแข็งแรงซึ่งคอลลาเจนตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคด้วยเช่นกันนะคะจึงเป็นที่มาในการพัฒนานะคะผลิตภัณฑ์คุกกี้จากเกล็ดปลากุเลาค่ะ ซึ่งทั้ง3ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นมานะคะ ของ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะและกลุ่มผู้ประกอบการนะคะ
วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจึงได้ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนป้าเบญราชาปากุเลาได้ทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากปลากุเลาโดยการศึกษาถึงประโยชน์และสารอาหารต่างๆจากส่วนประกอบของปลากุเลาจนได้ผลิตภัณฑ์ใหม่จำนวน2ผลิตภัณฑ์ประกอบด้วยคุกกี้จากเกล็ดปลากุเลาโดยการนำเกล็ดปลากุเลาซึ่งไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มาแปรรูปเป็นคุกกี้ น้ำพริกหัวปลากุเลาโดยการนำหัวปลากุเลาที่ถือว่าเป็นชิ้นส่วนที่ไม่ค่อยนำมาใช้ประโยชน์มาแปรรูปเป็นน้ำพริกปลากุเลาจำนวน2สูตรคือน้ำพริกหัวปลากุเลาสูตรดั้งเดิมและน้ำพริกหัวปลากุเลาสูตรต้มยำที่มีรสชาติอร่อยที่ลงตัวซึ่งการพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำพริกปลากุเลาทั้ง2สูตรนั้นวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังได้ส่งเสริมในด้านการผลิตอีกด้วยโดยวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้มีห้องแปรรูปผลิตภัณฑ์ของวิทยาลัยชุมชนที่ได้รับรองมาตรฐาน GMP จึงทำให้ผู้บริโภคมั่นใจด้วยว่าสินค้าที่ผลิตทุกๆกระบวนการผลิตมีความปลอดภัย ได้คุณภาพ ได้มาตรฐานทุกขั้นตอน นอกจากการผลิตที่มีคุณภาพแล้ว วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์น้ำพริกจากหัวปลากุเลาจำนวน 2 สูตร คือน้ำพริกหัวปลากุเลาสูตรดั้งเดิม และน้ำพริกหัวปลากุเลาสูตรต้มยำ ให้ได้รับการรับรองมาตรฐานอย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังมุ่งมั่นในการสร้างโอกาสทางการศึกษา สู่การพัฒนาอาชีพ และสร้างสังคมที่ยั่งยืนตลอดไป